ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม King Legacy ในวันนี้กับภารกิจใช้ผลทองคำตบไฮดร้าจะสนุกแค่ไหนกันเนี่ยก็ต้องไปดูกันเลย เปิดคลิปมาในตอนนี้เลยกันก็อยู่กับอาดัมอีกเหมือนเดิมนะทุกคนในวันนี้เนี่ยผมจะไปทำภารกิจใช้ผลทองคำเนี่ยตามล่าไฮดร้าเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะเจอไฮดร้าหรือว่าจะเจอรักแท้หรือเปล่าแต่ผมว่ารักแท้เนี่ยผมคงจะไม่มีสิทธิ์เจอหรอกนะทุกคนเฮ้ยพูดมาแล้วมันก็เศร้าอีกเหมือนเดิมแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการไปตามล่าไฮดร้าผมขอทำการเดินทางมาสุ่มผลปีศาจสักห้าผลก่อนเลยละกันนะทุกคนแต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะทำการสุ่มผลปีศาจผมขอใช้วิชาสามดาบเนี่ยฟันหน้าแม่สาวน้อยคนนี้ไปหนึ่งทีเลยละกันวันนี้เนี่ยขอผลดีๆหน่อยนะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้ผลดีๆหรือเปล่าแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าผมก็ยังเกลืออยู่วันยังค่ำมานะทุกคนสุ่มไปห้าผลได้แต่ผลเกลือๆเฮ้ยหนักใจจริงๆเลยในๆผมเนี่ยก็รอไฮดร้าเกิดแล้วนะทุกคนผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับโอเด้งเลยละกันมาเลยเจ้าลูกชิ้นโอเด้งและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ดาบฟินิกซ์และก็ผลทองของผมเนี่ยทำการต่อสู้กับโอเด้งแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าโอเด้งเนี่ยมันก็ยังโหดเหมือนเดิมไม่มีผิดสมแล้วที่เป็นโอเด้งนะทุกคนมันก็โหดใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยและผมก็ได้ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกจนตอนนี้เนี่ยโอเด้งมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่กว่าจะตายเนี่ยก็เล่นเอาซะผมตายไปหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาเลยและก็ในตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาฟาร์มต่อเลยละกันนะทุกคนฟาร์มรอไฮดร้ามันเกิดและผมเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนว่าไฮดร้าเนี่ยมันจะเกิดตอนไหนมันจะเกิดเวลาไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฟาร์มยาวๆไปเลยละกันในตอนนี้นะทุกคนมันก็เปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อไหร่นะเธอจะเปิดใจให้ผมสักทีโอ้โห พูดมาแล้วมันก็ช้ำใจเหมือนเดิมแต่ระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังทำการฟาร์มไปอยู่เพื่อนๆและก็ทันใดนั้นเองก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรเกิดนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเจ้าทะเลเกิดหรือว่าจะเป็นไฮดร้าเกิดแต่ขอให้เป็นไฮดร้าทีเถอะและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปอย่างรวดเร็วเลยละกันไว้เจอกันเลยอะไรจะเกิดนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าไส้เดือนทะเลเกิดนะทุกคนและผมเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้ผลทองผมทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลเจอพลังผลทองคำผมหน่อยและผมก็ได้ทำการสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกแต่ว่าผลทองเนี่ยมันไม่สามารถยืนบนน้ำได้มันก็เลยจะสู้ยากนิดนึงนะทุกคนแต่ถึงมันจะสู้ยากแค่ไหนก็ช่างเถอะแต่ผมเนี่ยก็จะไม่ยอมแพ้หรอกนะมาเลยเจ้าไส้เดือนทะเลและก็หลังจากที่ผมเนี่ยทำการใช้เวลาต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปสักพักนึงและก็ในตอนนี้เนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรนะทุกคนและก็ในตอนนี้เนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าผมเนี่ยจะได้กล่อง tier อะไรกันโคตรตื่นเต้นเลยวะทุกคนแต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมได้ฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนผมดันได้กล่อง tier สามเฉยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยขอให้ได้ของดีๆทีเถอะมาดูดิว่าจะได้ของดีหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมนั้นได้มาโอ้โห ได้กล่อง tier สามแต่ได้ผลโคตรเกลือจะเอามาทำไมวะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยมันก็เกลือเกินแต่เจ้าทะเลตัวนี้นะทุกคนเป็นเจ้าทะเลตัวที่สองนะทุกคนตัวต่อไปก็คือตัวที่สามและก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นไฮดร้านะทุกคนผมก็เลยขอทำการตัดสินใจว่าจะ เอ เอฟ เค เซิร์ฟนี้เลยละกันเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในวันนี้เนี่ยผมจะได้ทำการใช้ผลทองคำเนี่ยต่อสู้กับไฮดร้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยหลังจากที่ผมนะทุกคนทำการ เอ เอฟ เค ไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆและในตอนนี้เนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเลมันก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางมาต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลอีกเหมือนเดิมแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคนในเซิร์ฟเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนโคตรน้อยนะทุกคนมีประมาณ สี่ถึงห้า คนเองเดี๋ยวก่อนนะและเราจะสามารถชนะเจ้าไส้เดือนทะเลได้หรือเปล่าวะเนี่ยและผมก็ไม่รอช้าเหมือนเดิมทำการใช้ผลทองคำเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าไส้เดือนทะเลแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่เดี๋ยวก่อนนะตัวสีเขียวด้วยวะทุกคนทำไมมันสวยจังวะตัวนี้เนี่ยเจ้าไส้เดือนทะเลและผมก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกสู้และก็สู้อีกแต่บอกได้คำเดียวเลยว่าคนโคตรน้อยทุกคนในตอนนี้นะทุกคนเจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็บาดเจ็บหนักพอสมควรและก็ในที่สุดในตอนนี้เจ้าไส้เดือนทะเลเนี่ยมันก็ได้ทำการตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะได้กล่อง tier อะไรกันนะขอกล่อง tier สามอีกได้หรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมได้มาแล้วก็ผมดันได้กล่อง tier หนึ่งเฉยเลยและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดผมก็ได้ผลปีศาจที่มันเกลืออีกเหมือนเดิมเอามาทำไมวะเนี่ยและก็ตัวต่อไปนะทุกคนนั่นก็คือไฮดร้านั่นเองเดี๋ยวผมจะขอทำการ เอ เอฟ เค เลยละกันตัวต่อไปคือไฮดร้าวะทุกคนไว้เจอกันเลยนะเจ้าไฮดร้ามาเลยทุกคนและในวันที่ผมเนี่ยรอคอยที่จะได้ทำการตีไฮดร้าแต่ว่าประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนคือในตอนนี้เนี่ยมันมีผมอยู่ในเซิร์ฟแค่คนเดียวนะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะและผมเนี่ยจะชนะไฮดร้ายังไงวะเนี่ยตีไฮดร้าคนเดียวโอ้โห เดี๋ยวก่อนผมจะสามารถชนะไฮดร้าได้หรือเปล่าวะเนี่ยมันก็เกินไปไปลองดูกันเลยดีกว่าและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการเดินทางไปต่อสู้กับไฮดร้าเลยละกันมาเลยเจ้าไฮดร้าชนะไม่ชนะไม่รู้ทุกคนแต่ผมก็จะสู้สุดหัวใจมาเลยเจ้าไฮดร้ามาเลยเจ้าไฮดร้าเจอพลังผลทองคำผมหน่อยและผมก็ไม่รอช้าเลยละกันทำการใช้พลังผลทองคำเนี่ยทำการต่อสู้กับเจ้าไฮดร้าเลยละกันแต่ก็บอกได้คำเดียวเลยว่าสู้โคตรยากกันทุกคนและก็ไฮดร้าเนี่ยโจมตีก็โคตรจะแรงเลยแต่ว่าผมก็จะไม่ยอมแพ้นะทุกคนผมจะต้องชนะมันให้ได้เลยเจ้าไฮดร้าและผมก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะทุกคนผมก็โดนเจ้าไฮดร้าเนี่ยฆ่าสไตล์เลยก็ว่าได้พลังโจมตีมันก็แรงเกินเจ้าไฮดร้าไม่ไหวจริงๆว่ะทุกคนโหดเกินเฮ้ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามันอาจจะเป็นความคิดที่โคตรจะโง่เลยก็ว่าได้ทำการใช้ผลทองคำเนี่ยตีไฮดร้าด้วยตัวคนเดียวและผมจะสามารถชนะเจ้าไฮดร้าได้หรือเปล่าวะเนี่ยดูดิทุกคนโจมตีผมแต่ละครั้งเนี่ยเล่นเอาซะผมเกือบตายเลยมันก็โจมตีแรงจริงๆนะทุกคนเจ้าไฮดร้าเนี่ยและมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดอีกเหมือนเดิมเจ้าไฮดร้ามันก็เล่นเอาซะผมตายเลยก็ว่าได้ พลังมันโหดจริงๆเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีผู้เล่นเนี่ยทำการเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วว่าทุกคน เออ มันต้องแบบนี้หน่อยดิ ถ้าเกิดให้ผมสู้คนเดียวแล้วก็ผมบอกได้เลยว่า คงจะสู้หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันเล่นโคตรจะโหดเลยเจ้าไฮด้าเนี่ย ขอบคุณมากนะเจ้ามังกือ ถ้าเกิดไม่มีผู้เล่นมาช่วยผมแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่า สู้ทั้งวันเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าผมเนี่ยจะสามารถชนะเจ้าไฮด้าได้หรือเปล่า มาเลย มาเลยทุกคน รวมพลังกัน เราจะจัดการไฮด้าไปด้วยกัน และก็ผ่านไปสักพักหนึ่งและก็ในตอนนี้เนี่ยก็มีผู้เล่นเข้ามาในเซิร์ฟโคตรเยอะทุกคน และเจ้าไฮด้าเนี่ยมันก็โดนถล่มซะเละเลยก็ว่าได้ มาดิเจ้าไฮด้า แกไม่มีทางสู้ได้หรอกนะในตอนนี้เนี่ย ผู้เล่นโคตรเยอะทุกคน มาเลย รวมพลังกันเราอยู่ แยกหมู่เนี่ยเราตายแน่นอน และผมก็ทำการต่อสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ สู้และก็สู้อีก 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 มาเลยเจ้าไฮด้า ในตอนนี้เจ้าไฮด้ามันก็บาดเจ็บหนักพอสมควร และพวกเราทุกคนก็สามารถชนะเจ้าไฮด้าได้ เป็นยังไงล่ะเจ้าไฮด้า เจอพลังสามัคคีหน่อย เฮ้ย ชนะสักที เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะทุกคนว่าผมเนี่ยจะได้กล่อง tier สี่กับเขาหรือเปล่านะ มาดูกันเลยดีกว่า ตั้งแต่ฆ่าไฮด้ามาเนี่ยยังไม่เคยได้กล่อง tier สี่สักที จะได้กล่อง tier อะไรกันนะ และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไว้ไม่มีผิดนะทุกคน ผมก็ดันได้กล่อง tier สองอีกเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงได้แต่กล่อง tier สอง อยากจะได้กล่อง tier สี่บ้างจัง และก็ได้ผลปีศาจที่มันโคตรจะเกลือเลยก็ว่าได้ เอามาทำไมวะเนี่ย ผลปีศาจเนี่ย ผมไม่ต้องการเลยสักนิด บอกได้คำเดียวเลยว่า โคตรเกลือเลย งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ บ๊ายบายผมจุ๊บๆไปละ ไปละ